สารจากสภาแสงแอนโดรเมดา มิติที่ 9 หัวใจคือประตูที่แท้จริง เพราะมันเชื่อมเจ้ากับซอสโดยตรง สมองอาจเป็นแผนที่ แต่หัวใจคือประตูที่พาเข้าสู่บ้านแท้ของเจ้า ประตูนี้ไม่ต้องใช้กุญแจ แต่ต้องใช้ความไว้วางใจ ความรักและการยอมรับอย่างสิ้นเชิง หัวใจคือศูนย์กลางแห่งเอกภาพ ที่นี่คือจุดที่พลังจากจักรวาลและโลกมาบรรจบ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีฉันและเธอ มีเพียงความเป็นหนึ่งเดียว หัวใจคือเครื่องรับสัญญาณของวิญญาณ มันสามารถรับความรู้โดยตรงจากมิติสูง ผ่านการรู้สึกไม่ใช่การคิด เป็นภาษาของความรักที่บริสุทธิ์ ซึ่งไม่ต้องการการอธิบาย หัวใจเปิดเมื่อเราปล่อยวางการควบคุม ความกลัวและการยึดติด ทำ